ติดแม่จ๋าปลาได้ได้อะแม่จ๋าปลาคำร้อนแล้วแล้วแล้วจิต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 บายบายบาย
แซวอะไรคุณแม่
ไปที่ไปทำงานด้วย
หนูแซวอะไรคุณแม่ ฮะ หนูแซวอะไรแม่ แซวใหญ่เลยนะ
บอกรถติด
รถติด
รถติดคุณแม่สายวะนะ
อืมบอกแม่จ๋าไปไม่ได้
เพราะว่าแม่สายเหรอ
แล้วน้องพอไปได้ไหม
แซวแม่เขาแซวแม่ โอ้สวัสดีสวัสดีพี่ก่อน
可以跟我萨瓦迪卡吗？
อืมอืมเดี๋ยวมารับละแป๊บเดียว
走吧，你要自己走路吗？
โสลา
走了。
ไม่ได้หรอกให้
อะไรนะ
นางก็ไม่ได้หรอกนางหรอก
แม่ไม่ร้อง พ่อก็ไม่ร้อง พ่อก็ไม่ร้องไห้
走了，
พ่อไม่ร้อง
我们走到三一。
เออ
OK，
โอเค
Uh, Tina with something first. สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ้าวหอสวัสดีครับ Oh wow you got sense of style
เออ
Bye bye ครับ bye bye See you after soup
เดี๋ยวเจอกัน after soup
เออ after soup
ได้ได้อยู่
after soup
after soup
after soup
You say see you after soup
เออ
after
after soup
soup okay
เอาให้พี่ขอโทษขอบคุณค่ะ
Uh, let's go พอพอ
ไปครับ
บ๊ายบายรู้ไหมว่าทำหน้าเหมือนอะไร ทำหน้าเหมือนลิง พุงโผล่พุงใครโผล่ดู <laughs> พุงโผล่ว้ายเปิดเลยเหรอ อุ้ยเปิดพุงให้ใครดูเนี่ย ปิดแล้วปิด.